นี่คือเครื่องจับสลากโควต้าหวยคนพิการ ใครหมุนได้ ทางกองสลากจะให้โควต้าหวยเอาไปขายต่อครับ คนต่อไปเชิญ
สิทธิ์นี้เป็นสิ่งที่เราควรจะได้ ทำไมต้องมาจับฉลากอีกก็ไม่รู้ ฮะ ชาติหน้า ไม่นะ ฉันคงต้องตายก่อนเลยใช่ไหมแบบนี้
อ้าว มันต้องมีอะไรแปลกๆ เป็นแน่แท้ ผมขอเข้าตรวจสอบด้านหลังเครื่องนี้หน่อยนะครับ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย ไหนไหนไหน นั่นแน่ มันคือแม่เหล็กนี่นา นี่ไงความจริง
อยู่ไม่ได้แล้วครับผม
อย่าหนีนะ
อย่าหนีนะ